แล้วหลานๆของย่าต้องการอะไรล่ะ เฟรนช์ฟรายฮะ เยี่ยมเลยย่าจะทำมันฝรั่งที่อร่อยที่สุดให้กินเลยล่ะ ก่อนอื่นเราต้องเทน้ำมันลงในกระทะ และตอนนี้ก็หั่นมันฝรั่งกันเลย ย่าคะ มันไม่เหมือนเฟรนช์ฟรายเลยสักนิดอะแต่ก็ดี รอบนี้จะได้ชนะ ฉันจะปอกมันฝรั่งกัน เอาล่ะ โอ้อะไรกันเนี่ย ทำไมมันถึงไม่ดีเลยอะเราต้องการเครื่องปอกแบบพิเศษแล้วล่ะ ใช่แล้วตอนนี้ต้องได้ผล ใช่แล้ว นี่ต่างหากวิธีหั่นมันฝรั่งที่แท้จริง หนึ่งสอง และก็เรียบร้อย และไม่มีใครทอดในกระทะแบบนั้นนะ เราต้องทอดในหม้อทอดกรอบแบบนี้ เราใส่มันฝรั่งลงไปแล้วก็ทอดในน้ำมันเลย แบบนี้แหละ แล้วก็รอจนกลายเป็นสีเหลืองทองนะ เยี่ยม อ๋อ แล้วมันฝรั่งของหนูหายไปไหนอะฉันปอกมันหมดเลยเหรอ ทำได้ยังไงเนี่ย ไม่ต้องกังวลนะหลานรัก แต่มันฝรั่งไม่มีซอสมะเขือเทศได้ยังไงล่ะ ซอสมะเขือเทศไม่เหมาะกับฉัน ฉันคือเชฟ และเชฟที่เก่งที่สุดก็ปรุงซอสมะเขือเทศด้วยตัวเองล่ะ นี่คือผลงานชิ้นเอกของฉันเลย เฟรนช์ฟรายที่สมบูรณ์แบบ ใครๆก็ทอดมันฝรั่งกันหมดแล้วอะแต่ฉันมีแค่เปลือก ทำยังไงดีนะ อ๋อ ฉันรู้แล้ว ทำไมต้องนั่งเซ็งล่ะ ในเมื่อฉันสามารถสั่ง เดลิเวอรี่ ได้นะ แต่ก็ นี่ไงเฟรนช์ฟรายของฉัน
Oh.
มันฝรั่งโฮมเมดเสร็จแล้วเหรอ เฟรนช์ฟรายจากเชฟ โอ้โหของอร่อยเยอะมากเลยยกเว้นอันนี้ อืม แต่มันฝรั่งอันนี้ดูน่าอร่อยจังเลย มาลองกัน โอ้ยเผ็ดจังเลย ฉันไม่ชอบกินเผ็ดอะแล้วจานนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ อร่อยจังเลย ฉันชอบเฟรนช์ฟรายอันนี้แหละ เย้ ฉันชนะ เป็นไงล่ะ เอาล่ะ แล้วครั้งนี้ทำอะไรดีนะ ฉันอยากกินไข่ดาว ง่ายมาก ทุกจานต้องปรุงด้วยความรักนะ ดังนั้นไข่ดาวของย่าจะเป็นรูปหัวใจล่ะ เราต้องทอดไส้กรอกก่อน และจากนั้นก็ตอกไข่ลงไป แบบนี้เลยออกมาวิเศษมาก ยิ่งไฟแรงเท่าไหร่ก็ยิ่งสุกเร็วเท่านั้นใช่ไหม งั้นก็เปิดไฟแรงสูงสุดเลย และตอนนี้ก็ตอกไข่ โอ้มีเปลือกตกลงไปด้วยอ่ะ คงไม่มีใครสังเกตเห็นหรอกมั้ง แบบนี้อร่อยขึ้นหรือเปล่า โอ้ไม่อะเรายังเห็นเปลือกไข่อยู่ดีเลย ฉันต้องคิดอะไรบางอย่างแล้วล่ะ งั้นก็ผสมมันเลยแล้วกัน โอ้หลานรัก เห็นได้ชัดว่ามันไม่ปกตินะ จากนั้นก็เติมนมลงไป ตอนนี้ต้องไม่มีใครเห็นแน่นอน ดูและเรียนรู้นะ นี่คือวิธีที่เชฟตัวจริงทำอาหารนะ เราไม่ต้องการกระทะ เราต้องใช้เครื่องปิ้งขนมปัง แล้วก็สับหัวหอมแล้วก็กระเทียมด้วย จากนั้นตามด้วยอะโวคาโด ฉันจะผสมมันทั้งหมดให้เข้ากัน เยี่ยมมาก และตอนนี้ฉันใช้เครื่องปั่น มันออกมาดูดีมากเลย จากนั้นก็มาทาที่ขนมปังปิ้งกันเลย แบบนี้แหละ ตอนนี้ก็ได้เวลาของไข่แล้ว ลูกเดียวก็พอแล้วล่ะ ฉันตอกใส่ชาม และจากชามเทลงในหม้อที่มีน้ำเดือด นั่นคือวิธีที่ฉันได้ไข่วิเศษมาล่ะ ตอนนี้ก็จัดลงจานให้สวยงาม วิเศษมาก ส่วนสุดท้าย แบบนี้ล่ะ ตัดลงไปเลย ว้าว มันออกมาเจ๋งมากเลย ฉันก็ต้องจัดจานเหมือนกันนั้นเนี่ย ซอสมะเขือเทศและก็มัสตาร์ดจะช่วยได้ หลานรัก แน่ใจเหรอ พร้อมแล้ว เอาล่ะ มาดูกันเลย มันดูไม่น่ากินเลย โอ้ หัวใจ คุณย่า ไข่ดาวใบนี้มันของคุณย่าแน่นอน ไม่ต้องใช้ส้อมแล้ว ฉันอยากจัดการด้วยมือของฉันเลย อืม อร่อยจัง แล้วจานนี้คืออะไรอ่ะ มันดูน่าสนใจดีนะ แล้วรสชาติล่ะ โอ้ใช่ มีอะไรแปลกๆอ่ะ แน่นอนของคุณย่าชนะ โอ้หลานรักย่าดีใจจังเลย ครั้งนี้เราจะทำอะไรกันนะ พิซซ่า พิซซ่างั้นเหรอ มันค่อนข้างซับซ้อนนะเราต้องทำยังไงล่ะ อาจต้องนวดแป้งก่อนหรือเปล่า มันได้ผล หรือไม่อะเฮ้ยทำไมมันเหนียวจังเลยอะ โอ้ย่ามีไอเดียแล้ว เอาแป้งของย่าไปสิหลานรัก ขอบคุณค่ะคุณย่า แต่ของคุณย่าล่ะ จริงด้วย แต่ไม่เป็นไร ย่าจะนวดแป้งใหม่ก็ได้ สิ่งที่เราต้องการก็คือผสมส่วนผสมแค่ไม่กี่อย่าง จากนั้นก็เทแป้งที่เสร็จแล้วลงในกระทะร้อนๆ แล้วมันจะกลายเป็นฐานพิซซ่าที่ยอดเยี่ยมเลย จากนั้นก็เทซอสมะเขือเทศ แล้วก็เพิ่มผักลงไปเพื่อสุขภาพด้วยนะ ชีสนิดหน่อยด้วยล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่รอแล้วล่ะ ใครเขาทำพิซซ่ากันแบบนั้นกันเนี่ย เราต้องใช้แป้งข้าวโพดชนิดพิเศษสำหรับพื้นฐานนะ มืออาชีพอย่างฉันเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ แบบนี้แหละนวดแป้งเลย และจากนั้นก็สร้างฐานกัน เพื่อจะทำมันเราต้องทอดแป้งเดียวกันด้วยนะ แบบนี้แหละ โอ้โหฉันอยากทำมันเหมือนกันน่ะ แล้วเข้าบินเลย โอ้ย หล่นแล้วช่างเถอะล้มหมดเลยอะ เราจะแก้ไขยังไงดีเนี่ยฉันรู้แล้วต้องซ่อนมันไว้ดีกว่า เอาล่ะ นี่สอนมะเขือเทศเล็กน้อยมะกอก แล้วก็พริก ไส้กรอกด้วย และตอนนี้ก็พับมันไว้ และแน่นอนกดมันลงไปเลย ฝันร้ายชัดๆเลยฉันหวังว่าฉันไม่ได้เห็นมันนะมาใส่ผักกันดีกว่า ซอสมะเขือเทศเปปเปอโรนี่และก็ชีสกำลังดีเลยล่ะตอนนี้ฉันใส่พิซซ่าเข้าไปในเตาอบแล้ว แล้วก็ปล่อยให้มันอบ มันจะออกมาอร่อยอย่างไม่น่าเหลือเชื่อเลย เตาอบงั้นเหรอ ไม่ แค่เครื่องเป็นขนมปังก็พอแล้วล่ะฉันต้องยัดมันเข้าไปอืมใช่ ไม่เหมือนอย่างที่ฉันคิดเลยอะ ส่วนฉันทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากแต่ก็นะมันจะเป็นอย่างอื่นไปได้ยังไงล่ะ นี่พิซซ่าของฉัน นี่ของเยอะ และผลงานชิ้นเอกของฉัน เอาล่ะมาลองกันเลย ดูเหมือนมีคนต้องการวางยาพิษของฉันนั้นเนี่ยนี่มันแย่มากเลย แต่อันนี้ดูน่ากินจังงั้นก็มาลองกัน ใช่รสชาติค่อนข้างดีเลย โอ้ว้าว พิซซ่าสุดสมบูรณ์แบบ และก็อร่อยที่สุดด้วย ใครจะชนะได้ล่ะถ้าไม่ใช่ฉัน เร็วเข้า ฉันอยากกินแพนเค้ก ฉันคือปรมาจารย์ด้านแพนเค้กง่ายมากแค่จะใช้ไฟแรงที่สุด แบบนี้แหละตอนนี้ก็เทแป้งลงไปอย่างระมัดระวัง มันสำคัญมากที่ต้องพลิกให้ตรงเวลานะ ฉันไม่เข้าใจเลยทำไมต้องทำแพนเค้กชิ้นเล็กๆหลายอันด้วยอะ ในเมื่อเราสามารถทำชิ้นใหญ่ในครั้งเดียวได้เลยนะ นอกจากนี้แพนเค้กธรรมดายังน่าเบื่ออีกด้วยงั้นก็ มาเพิ่มเยลลี่กันเถอะ เยี่ยมไปเลย โอ้เยลลี่ละลายอ่ะ โอ้ใช่ใครจะรู้ล่ะ อ๋อช่างเถอะงั้นมาทำแพนเค้กอันนี้กว่า ครั้งนี้ทำกับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ล่ะ และยังไม่หมดนะเรา sprinkle หลากสีลงไปด้วย ส่วนย่าจะเทน้ำเชื่อมเมเปิลราดลงบนแพนเค้กละ พวกเขาก็ทำได้ดีนะแต่ฉันต้องไม่น้อยหน้าใคร ฉันรู้แล้ว เราต้องใส่นูเทลล่าลงในแป้งและแป้งจะกลายเป็นรสช็อกโกแลตละ สิ่งที่สำคัญคือต้องผสมให้เข้ากัน และฉันจะวางช็อกโกแลตไว้ตรงกลางแบบนี้บนกระทะ เยี่ยมเลย อืม แล้วก็ผลเบอร์รี่ด้วยสำหรับการตกแต่งหน้าแพนเค้ก และฉันจะราดน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่ลงไปด้วยนะ วิเศษไปเลย เยี่ยมมาก พร้อมแล้ว อย่าทำด้วยความรักเลยนะ แพนเค้กที่ดีที่สุดในโลก เธอต้องชอบเหมือนฉันที่สุด เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันเลย เอออะไรกันเนี่ย แพนเค้กของย่างั้นเหรอ อืม อร่อยจังเลย แล้ว เชฟทำอะไรมานะ โอ้ เยี่ยมมาก แต่ยังไงก็ย่าก็ชนะ เย้ เอาละสาวๆใครจะเริ่มเป็นคนแรกดีสแมนธาก็มันจะเป็นอะไรนะ ว้าว ดูพิซซ่าสุดหรูระยิบระยับนี่สิ แถมกล่องยังเป็นสีทองด้วย อืมแต่ดูเหมือนสแมนธาจะไม่ปลื้มเท่าไหร่นะ ระวังนะสาวๆหอยแมลงภู่โจมตีแล้ว ใช่แล้วหลบแล้ว เอ้ยหน้าขยะแขยงจัง ใครเขากินกันแบบนี้เนี่ย แล้วถ้าเอากุ้งออกล่ะ มันน่าจะเหมือนพิซซ่ามากกว่านะ ไม่เลวเลย ใช่แล้วมันเป็นพิซซ่าที่อร่อยมากกว่าเดิมเพราะไม่มีอาหารทะเลชวนอ้วก และฉันจะเอามันมาม้วนแบบนี้ให้ง่ายต่อการกิน ยอดเลย นี่มันต่างกันอย่างสิ้นเชิง ให้กินอีกกันก็ยังได้เลยอะดูเหมือนไม่ถึงตาเจนแล้วล่ะ ฉันสงสัยจังว่าเป็นจานแบบไหน ว้าว พิซซ่าแสนอร่อย มันดูน่ากินสุดๆ แล้วรสชาติเป็นยังไงนะ โอ้ใช่ ดูเหมือนพิซซ่าถาดนี้มันอร่อยสุดๆเลย ไม่ต้องรีบนะเจน มีความสุขกับมันให้เต็มที่ แต่ก็นะ ทุกคนก็ต้องการแบบนี้แหละ แล้วเธอล่ะเอมม่า โอ้ดูเหมือนเอมม่าจะได้พิซซ่าแช่แข็งราคาถูก เธอคุ้นเคยกับอาหารหรูหรามาตลอดเลย แต่ดูเหมือนว่าเอมม่าไม่ประทับใจกับจานของตัวเองเท่าไหร่ โทษทีนะเอมม่าแต่ challenge ก็คือ challenge แต่มันจะดีแค่ไหนนะ ที่เธอมีพ่อครัวส่วนตัวคอยดูแลตลอดเวลา ตอนนี้พ่อครัวของเอมม่ามีแผนแล้ว ขอให้โชคดีนะเชฟ เขาเอาไปย่างบนเตาเป็นความคิดที่ไม่เลวเลย
Wait a second.
ใช่แล้วล่ะ ฉันไม่สามารถทำให้ชุดราคาแพงของฉันสกปรกได้ เยี่ยมเลย ส้อมกับมีดก็พร้อมแล้ว ฉันพร้อมจะลองพิซซ่าของฉันแล้ว หวังว่าเชฟคงไม่ทำให้ผิดหวังนะ มาลองกัน เออ รสชาติอะไรกันเนี่ย ใช่ มันแย่มาก ฉันต้องการเชฟคนใหม่ สาวๆ ถึงเวลาลองอาหารจานใหม่แล้ว เจนรอไม่ไหวที่จะเป็นคนเริ่ม โอ้ดูเหมือนมันจะเป็นพาสต้าที่ธรรมดามาก แต่ดีนะดูเหมือนที่เจนจะมีซอสมะเขือเทศในมือเสมอเลยอะโอ้ใช่ ซอสมะเขือเทศกินกับอะไรก็อร่อยใช่ไหมงั้นก็ได้เวลาลองแล้ว ว้าวดูเหมือนพาสต้าของเจนจะมีรสชาติขึ้นมาแล้วล่ะ พูดได้เลยว่าต้องมีซอสมะเขือเทศติดมือตลอดจริงๆ เอาล่ะสแมนธาตาเธอแล้วล่ะ ว้าวเป็นพาสต้าที่สวยจังเลยแต่มีอาหารทะเลอยู่นั้นอีกแล้วอะ เอมม่าเราไม่ไหวที่จะเปิดจานแล้วโอ้ใช่แล้วไม่ใช่อย่างที่เธอหวังเลยเอมม่าอยากจะเปลี่ยนจานกับสแมนธาล่ะ ทำไมจะไม่ล่ะ ด้วยเงินเยอะๆขนาดนี้ นี่สแมนธาเธออยากเปลี่ยนจานกับฉันไหมเธอว่าไง เออจะให้ฉันกินมันได้ไม่มีจานเหรอ โอ้โหดูเหมือนว่าเจนจะได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้ล่ะเออและสแมนธาก็ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นมื้อเที่ยง นี่จริงๆเธอต้องต้มก่อนนะสแมนธาก่อนนะ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้รู้ว่าคราวนี้ทุกคนกำลังรออะไรอยู่โว้นั่นมันกาแฟสำเร็จรูปเหรอ ดูเหมือนว่าเอมม่าเพิ่งเคยเห็นอะไรแบบนี้ครั้งแรก ใช่แล้วเธอต้องการความช่วยเหลือในการเปิดถุง ตอนนี้สแมนธาจะช่วยเอง เธอจะฉีกมันด้วยฟัน นี่ไม่ใช่วิธีที่เปิดที่ดีที่สุดนะ จริงๆมันง่ายมากก็แค่เทกาแฟลงไปในน้ำร้อนและคนให้เข้ากันแบบนี้ง่ายมากเลยใช่ไหม ดื่มให้อร่อยนะเอมม่า โอ้ดูเหมือนว่าเอมม่าจะไม่ชอบมันเท่าไหร่เลยเสียใจด้วยนะสาวน้อยแต่ภารกิจเธอต้องทำให้สำเร็จนะมันเป็นกฎของ challenge กฎก็คือกฎจริงไหม ลองดูเลยเอมม่าโอ้เธอไม่ดื่มมันจริงๆด้วย เอามาดูกันว่าอะไรข้างใน ว้าวนั่นมันคาปูชิโน่ของสตาร์บัคใช่ไหมของโปรดฉันเลยฉันอยากดื่มมันแล้ว อืมรสชาติที่ฉันรักเลยให้ดื่มอีกห้าแก้วก็ยังได้ ว้าวแถมยังมีครีมติดฝาด้วยอืมอร่อยจัง นี่สแมนธากาแฟของเธอรอเธออยู่นะมาดูกันเลย ว้าวช่างเป็นชุดกาแฟที่อลังการสุดๆทุกอย่างเป็นสีทองและสวยงามมากสแมนธาฉันหวังว่าเธอจะชอบนะ อิวมารยาทของเธออยู่ที่ไหนนะสแมนธา เอาละมาลองน้ำตาลกันอือหวานจังฉันไม่ต้องการสิ่งนี้อะ เอ้ยน่าขยะแขยงจริงๆสแมนธาเธอไม่ควรโยนของแบบนี้นะช่างเถอะไม่มีอะไรน่าสนใจอีกแล้ว เออไม่เป็นไรนะ แต่สแมนธายังไม่ได้ชิมกาแฟของตัวเองเลยเอาละมาลองกัน โอ้ โอ้โอ้ดูเหมือนว่ากาแฟสีทองของเธอจะทำให้ฟันของเธอกลายเป็นสีทองไปด้วย ใช่แล้วอยากสวยต้องอดทนและผู้หญิงเราจะหยุดสวยไม่ได้ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละใช่ไหม ดูเหมือนว่าสาวๆตัดสินใจไม่ได้ว่าใครจะเริ่มก่อนใช่แล้วพวกเธอเปิดพร้อมกันได้นะ เยี่ยมเลยสแมนธาได้เบอร์เกอร์แสนอร่อย แต่ดูเหมือนทุกคนจะไม่ได้โชคดีแบบนี้เบอร์เกอร์นี่ดูไม่น่ากินเลยว้าวนั่นมันเบอร์เกอร์สีทองนี่ ฉันว่าเอมม่าชอบจานสุดหรูหรานี่สุดๆเลย โอ้ดูเหมือนว่าสแมนธาจะหิวมากเพราะมีเบอร์เกอร์แสนอร่อยอยู่ข้างหน้าเธอมันก็ค่อนข้างจะเข้าใจได้ใช่ไหมล่ะ ว้าวสแมนธาเธอกินเร็วมากเลยโอ้อย่าลืมมารยาทด้วยสาวน้อย ตอนนี้ก็ถึงตาเจนแล้ว อ๋อมันเป็นเบอร์เกอร์ที่ประหลาดมาก มันกินได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย โอเค มีทางเดียวที่จะรู้แต่ขอดูข้างในก่อนนะ โอ้ยฉันว่าว่าจะไม่ดูมันดีกว่า เบอร์เกอร์นี่ห่วยแตกมากเลย รู้แล้วซอสมะเขือเทศและมัสตาร์ดไม่เคยพลาดแน่นอน ใช่แล้วใส่ลงไปเยอะๆ เยี่ยม ตอนนี้ก็มาลองกัน ว้าว นี่มันคนละเรื่องเลย เอมม่าตาเธอแล้วล่ะ เอมม่าพร้อมที่จะลองเบอร์เกอร์ของเธอแล้ว แต่ดูเหมือนว่ามีบางอย่างหายไป ใช่แล้วเบอร์เกอร์ก็ควรกินด้วยถุงมือสิ และเบอร์เกอร์สีทองแบบนี้ก็ต้องกินกับถุงมือสีทอง ต้องอย่างนี้สิ ตอนนี้เธอก็ลองได้แล้วล่ะ อืม รสชาติเยี่ยมจริงๆ ใช่แล้วเบอร์เกอร์สีทองนี่คงได้อยู่ในเมนูสุดโปรดของเอมม่าแน่นอน สาวๆไม่ต้องอิจฉากันนะ แล้วครั้งนี้เรามีอะไรล่ะ โอ้โห นั่นมันคือโดนัทรสสตรอเบอรี่สอดไส้นี่
Yummy.
สมันธาไม่รอช้ารีบแกะถุงทันทีเลยโว้จะรีบไปไหนกัน ไม่นานโดนัทก็หายไปในเพียงไม่กี่วิ ใช่แล้วดูเหมือนว่ามีใครบางคนหิวมากเลยล่ะ
Oh my god.
เออไม่มีมารยาทจริงๆ เอาล่ะ และของฉันคืออะไรนะ ไม่เลวเลย
Yummy.
แต่ฉันจะกินมันด้วยมือได้ยังไง ใช่แล้ว ฉันต้องการตัวช่วยละ แบบนี้เลย ตอนนี้ฉันก็ลองโดนัทนี้ได้แล้ว เอาคำเล็กๆพอ ว้าว นี่มัน อร่อยจังเลย ฉันหยุดตัวเองไม่ได้แล้ว นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกินมาในชีวิตเลย โอ้เออแม้แต่เอมม่าก็ลืมมารยาทในการกินไปเลย แล้วเจนล่ะ โดนัทสีทอง ว้าว เจนนี่โชคดีมากเลย งั้นเรามาเริ่มจากชิมครีมก่อนละกัน ว้าว รสชาติของมันได้คะแนนเต็มร้อยเลย ดูเหมือนว่าโดนัทชิ้นนี้ทำมาจากทองจริงๆเลยนะเนี่ย ใช่แล้ว ตอนนี้สาวๆทั้งสองกำลังอิจฉาเจนสุดๆ แต่น่าเสียดายนะ มันมีแค่พอสำหรับเจนเท่านั้น สวยจังเลย สงสัยจังว่าเราอยู่ที่ไหนกัน นี่ต้องเป็นขนมสำหรับพวกเราแน่นอน เธอพูดถูก ฉันได้สตรอเบอรี่ล่ะ ว้าว สดจังเลย แน่นอนว่าเธอโชคดี งั้นก็ตาฉันเปิดแล้วล่ะ อมยิ้มน่ารักจังเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ อะไรอยู่ข้างในอะดูเหมือนว่าจะเป็นแมลงสาบละงั้นก็มาเริ่มที่สตรอเบอรี่ของเธอเถอะ ตามนั้นเลย ฉันก็อยากลองเหมือนกัน เอมม่าคงไม่รู้หรอกมั้ง จะไม่รู้ได้ยังไงล่ะ เอาสตรอเบอรี่ของฉันคืนมานะ ไม่ ฉันก็อยากลองเหมือนกันนี่ อะไรกันฉันได้แค่ใบเอง สมควรแล้วล่ะมิรันดา นี่มันสตรอเบอรี่ของฉันนะ และฉันจะกินมันคนเดียว มันดูน่ากินมากเลย ฉันอยากได้อีก ฉันจะเอาให้หมดเลย อืม อร่อย แล้วทำไมจานของฉันมันว่างเปล่าล่ะแล้วสตรอเบอรี่หายไปไหนหมด มิรันดาเป็นเธอใช่ไหม อย่ามาปฏิเสธนะเธอต้องโดนเอาคืนอ้าปากซะ แต่ฉันไม่อยากกินมัน เธอต้องกิน เธอนี่ใจร้ายมากเลยเอมม่า เออแค่ดูขยะแขยงแล้วเธอกินลงไปได้ไงแต่มีแมลงสาบข้างในนะ เอาไม่นะฉันลืมไปสนิท แม่จ๋ามันมาอยู่ในปากฉันนะขยะแขยง ดูเหมือนว่ามันยังมีชีวิตอยู่เลย มันกำลังวิ่งมาหาฉันแล้วทำยังไงดีนี่เอาไปนะ นี่สำหรับแกอย่าเข้ามาใกล้ฉันอีก เอมม่าเธอชนะแล้วล่ะ แปลกจังไม่เห็นมันเลยมันอยู่ไหน ทำไมเธอถึงโยนมาให้ฉันล่ะมันกำลังไต่ไปมาแล้ว ดูเหมือนมันจะไปแล้วล่ะไม่เห็นสักที่เลย อย่าเพิ่งด่วนสรุปสิแมลงสาบอยู่บนหัวของเธอนะโอ้ไม่นะไม่เอาอีกแล้ว เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองเอมม่าอยู่นิ่งๆนะฉันมีรองเท้าใหญ่ๆอยู่ โอ๊ย เจ็บจังเลย ขอบคุณที่ช่วยนะมิแรนดา ดูเหมือนว่าแผนของฉันจะไม่ได้ผลน่ะ ว้าวจานใหม่เยี่ยมงั้นฉันขอเปิดนะ มันเจ๋งมากเลย แล้วเธอจะทำยังไงกับมันล่ะ ฉันกำลังคิดอะไรบางอย่างแต่ก่อนอื่นเธอเปิดฝาของเธอก่อนเถอะ มีเยลลี่ลูกตาเยอะเลยเยี่ยมจริงๆ โอ้ใช่เธอในโชคดีสุดๆ ถึงเวลากินแล้วจะเริ่มจากตรงไหนดีนะ บางทีก็จากตาไงล่ะ เธอกำลังทำอะไรนะเอมม่าหยุดเล่นได้แล้ว โอ้ไม่เอานะหยุดทำตัวน่าเบื่อสักทีสิ ว้าวอร่อยจังเลย ฉันอยากกินอีก อันที่สองนิ่มจัง ฉันรักมันสุดๆเลยหยุดไม่ได้แล้ว ทำไมเธอไม่แบ่งฉันบ้างล่ะอ๋อไม่มีทางหรอกนี่ก็แทบไม่พอสำหรับฉันด้วยซ้ำเธอนี่ตลกจังเลยเอมม่าเธอมีตาเต็มปากเลย และยังไม่หมดนะอ๋อฉันว่าฉันพลาดไปแล้วล่ะ แล้วมันก็เข้าเธอออกเอาล่ะมาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้โหมาดูกันเลยว่าอะไรอยู่ข้างในส้วม ไม่เลวเลย มิรันดาเธอโยนหอกเขาหน้าฉันจังๆเลยฉันเห็นว่าเธอตื่นเต้นกับอมยิ้มแค่ไหนก็เป็นโอกาสของฉันแล้ว เธอกำลังทำอะไรนะเอมม่านั่นมันจุ๊บจุ๊บของฉันนะ ฉันก็แค่อยากช่วยเธอเอาห่อออกนะจะได้กินเร็วๆอย่ามาหลอกฉันฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่คนดีขนาดนั้น เธอทำให้ฉันลืมโถส้วมไปเลยอะ ว้าวนั่นมันอะไรนะ ดูเหมือนจะเป็น ว้าวใช่แล้ว ฉันต้องลองเอาอมยิ้มจุ่มดู มันดูน่ากินมากเลย โอ้อร่อยสุดๆ ใช่ น้ำตาลหวานๆกับรสเปรี้ยวๆเข้ากันสุดๆเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้วจนกว่าจะกินหมด ฉันอยากลองบ้างอะ เธออีกแล้วเหรอเอมม่า เธอทำอะไรนะมิรันดาหยุดตีฉันได้แล้วนะ โทษทีฉันไม่ตั้งใจนะ ฉันเบื่อเต็มทนแล้วนะ ฉันไม่ยอมเธอง่ายๆเลย เธอมันขี้แพ้ งั้นฉันขอเปิดก่อนนะ ขอบคุณฉันรู้ว่าเธอไม่ว่า แฟนต้ารสเบอร์รี่ เจ๋ง ฉันไม่เคยลองมาก่อนเลย งั้นก็เปิดฝาเร็วเข้า โอ้ไม่นะ ฉันทำเล็บหักเลย น่าสงสารจังมา เดี๋ยวฉันช่วย ฉันมีประสบการณ์มากในการเปิดฝาน้ำรู้ไหม เห็นไหมมันได้ผลเลย กลิ่นหอมมาก ฉันอยากลองมันด้วยตัวเองล่ะ ไม่มีวัน เอามานะ นี่มันแฟนต้าของฉัน กลิ่นหอมสุดยอดเลย ฉันมั่นใจว่ารสชาติยิ่งดีกว่าอีก เออใช่ นี่มันสุดยอดเลยอะ น่าจะแบ่งฉันบ้างนะ ฉันอุตส่าห์เปิดฝาให้เธอน่ะ ถ้าเธอไม่แบ่งฉันจะเอามากินเองก็ได้ ว้าว สดชื่นจัง รสชาติก็เยี่ยม แล้วหลอดนี้มาจากไหนกัน เอมม่าฝีมือเธออีกแล้วเหรอ แปลกจังทำไมแฟนต้ามันไหลออกมาล่ะ โอ้มิรันดาเป็นไง เป็นไงบ้าง ฉันเหนื่อยกับการแกล้งของเธอแล้วนะ ฉันหวังว่าแฟนต้าทำให้ฉันอารมณ์ดีขึ้น โอ้โทษที มันอร่อยมากเลยอะ เธอโยนใส่หน้าฉันเต็มๆเลย หยุดบ่นได้แล้วเปิดจานของเธอสิ มันไม่มีจานอะแปลกจังมีแต่ปุ่มสีแดงต้องทำยังไงเนี่ย ไม่รู้สิ ลองกดมันดูสิ เกิดอะไรขึ้น เธอเป็นใครอะ ฉันทำงานกับการสร้างอาวุธเคมี ฉันมีอะไรบางอย่างมาให้เธอด้วย ฉันเหรอ ฉันไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นเลย น่าเสียดายนี่ไม่ใช่เรื่องที่เธอต้องตัดสินใจนะ นี่เป็นของที่เธอต้องกิน ฉันจะเอาปุ่มไป โอ้ใช่ ฉันลืมไปเลย ตอนนี้เป็นโซนกัมมันตภาพรังสีสูงแล้วล่ะ ไม่ได้น่าเป็นไงบ้างทุกอย่างโอเคไหม ลาก่อน นี่เป็นลูกกวาดที่เปรี้ยวที่สุดในโลกเลย ฝันร้ายสุดๆ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะกินมันได้ไหม มันดูน่ากลัวมาก แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะน้ำมันดีออกจะได้มีประสบการณ์ใหม่กับรสชาติใหม่ๆไงล่ะ ว้าว ใช่แล้ว ฉันไม่เห็นต้องกลัวเลย แต่ทำไมเธอไม่แบ่งฉันบ้างล่ะ โทษทีนะ แต่ฉันขอปฏิเสธที่จะกินอย่างอื่น เปรี้ยวจัง แต่ฉันก็ชอบมันนะ เออ เธอดูแปลกๆนะเธอเปิดการรับรสที่แท้จริงแล้วใช่ไหม หรือไม่ใช่อ่ะ งั้นฉันขอลองบ้าง ฉันต้องลองมันด้วยตัวเอง หืม เปรี้ยวจี๊ดจริงๆ อร่อยด้วย แล้วลูกกวาดของฉันหายไปไหนล่ะ มิรันดา ฉันบอกแล้วว่าฉันจะกินด้วยตัวเอง เอาคืนมันนะ โอ้มันว่างเปล่าแล้วอ่ะ เออ ฉันชอบมันสุดๆจนหยุดไม่ได้นะ ตอนนี้ฉันรู้สึกเปรี้ยวปี๊ด ฉันต้องการโล่ด่วน มันเปรี้ยวมากเลย ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันหลบพ้นแล้วสินะ หนึ่งสองสามเธอแล้ว ว้าวลูกกวาดป๊อแปะแล้วก็น้ำหวานด้วยฉันมีความสุขจังฉันเชื่อแล้วว่าฉันโชคดีว้าวได้เจ๋งมากเลยมาดูกันว่าฉันได้อะไร
Okay.
อะไรกันเนี่ยนั่นมันดูเหมือนโลงศพเล็กๆเลยมันทำให้ฉันกลัว ฉันเดาว่ามีอะไรน่ากลัวข้างในแน่ๆงั้นฉันเริ่มนะฉันมั่นใจว่าของตัวเองอร่อยอะฉันจะไม่หกสักหยดเลย เรียบร้อยหวานมากจากนั้นก็เปิดถุงลูกกวาดฉันมั่นใจว่ามันต้องชอบมันกับเดิมแน่นอน ว้าวสวยจังเลยไม่อยากเชื่อเลย เอมม่าเลิกจ้องของฉันได้แล้วนี่มันอาหารของฉันนะฉันจะกินเอง ว้าวกำลังมีพลุอยู่ในปากของฉันฉันไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกนี้ออกมาเป็นคำพูดได้ยังไง โอ้ อร่อยจังเลย แต่มันกำลังระเบิดอยู่ในหัวของฉันโอ้พระเจ้าคาดไม่ถึงเลยดูสิเอมม่า ฉันว่าถึงเวลาดับมันแล้วล่ะรอก่อนนะมิรันดาฉันว่าน้ำหวานน่าจะช่วยได้อะ ขอบคุณมากนะเอมม่าเธอมาได้ถูกเวลาเลยตอนนี้ก็ตาเธอกินแล้วล่ะ เธออย่าพูดถึงมันดีกว่าฉันกลัวฉันกลัวที่จะเปิดกล่องนั่นน่ะ เอาแล้วนะมีควันออกมาด้วย นี่มันอะไรกันฉันไม่เข้าใจเลย ลองเข้าไปดูใกล้ๆสิ ฉันคิดว่ามันคือนาโชสุดเผ็ดละฉันรู้สึกแย่แทนเธอเลยอะ ฝันร้ายชัดๆมันแหลมมากลิ้นของฉันต้องติดไฟแน่ แต่เธอก็ควรกินมันนะไม่ใช่เลีย ดูเหมือนว่าฉันไม่มีทางเลือกแล้วสิ ตอนนี้มีบางอย่างกำลังออกมาแล้ว ก็ได้ดูเหมือนว่าฉันจะติดไฟแล้วช่วยด้วยมิรันดา เอาไม่นะไม่เอาอีกแล้วอย่าพ่นมาทางฉันสิ ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วหยุดทีได้โปรด โอ้ยฉันคิดว่ามันจบแล้วล่ะอย่างน้อยนี่ก็เป็นข่าวดี มิรันดาเธออยู่ไหนอะ อยู่นี่เธอทำฉันล้มตึงไปเลยเธอดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเธอก็ด้วยอะ